ครับ เราได้วางเบ็ดกบไว้ประมาณ 20 คัน ก็ใส่บั้งรันปลาไหลไว้ ตอนนี้เรากำลังจะไปดูเบ็ดว่ามันจะมีกบมากินไหม ไปกันเลยครับ
ก็มาถึงที่หมายแล้วครับ ไปดูผลงานครับ หมายเป็นไงครับ
ไปดูกันครับ อันนี้เบ็ดคันแรกนะครับ เราลงมาดูตรงนี้ เฮ้ย มันมีอะไรขยับ เอ้า เอาเลยครับ โอ้โห นี่คันแรกนะครับ
เอฟครับ
โอ้ โอ้ ใหญ่มากครับตัวนี้ กบตัวเมียนะครับ โอ้ ใหญ่มากเลยครับ
นี่ครับ
แม่ หลังแรกก็แหกแม่งหมานเลยครับ เกาะไส้เดือนไว้เหมือนเดิมครับ เพราะว่าตอนเช้าจะมาดูเบ็ดกบแล้วก็เก็บบั้งรันด้วยครับ
ไปดูผลงานครับ
อันนี้ยังไม่ถูกครับ โอ้ อันนี้ก็ไม่ถูกครับ ยังไม่มีตัวมากิน เอาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ไซส์นี้กำลังดีเลยครับ อันนี้เป็นกบตัวผู้นะครับ มันจะมีคางดำๆ ครับ เฮ้ย มาได้ไงวะ นี่ หมานอีกแล้วครับวันนี้ สองแต้ม ตอนนี้ยังไม่ถึงฤดูการวางเบ็ดกบนะครับ กบน้อยในนาข้าว แล้วก็มาใส่แถวริมขอบสระดูครับ เพราะว่าเห็นกบมันโดดลงน้ำเยอะ ก็เลยมาลองใส่ดู นี่ครับ เกาะไส้เดือนไว้เหมือนเดิม
มีไหมครับ
คันนี้เงียบครับ ไม่มีตัว
มีตัว
คันนี้ก็มีตัวครับ
นู่นครับ นู่น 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 นู่น
โอ้ นู่นครับท่านผู้ชม นู่น เห็นไหมวะ คางขาวๆ อยู่นู่นครับ โดนแล้วครับ ไซส์จัมโบ้ โอ้ นี่ครับ โอ้โห บักเอฟเลย
ตัวผู้ครับ ตัวผู้
ใหญ่ครับ แม่ วันนี้เรามีแต่ไซส์จัมโบ้ครับ ใช้ได้แล้วครับ ปักไว้เหมือนเดิมครับ ไปลุ้นต่อครับ
มีอะไรครับ
ลมดีขนาดวันนี้ คันนี้ยังเงียบครับ ยังไม่มีตัวมากิน มีสมอย
อันนี้ก็มี
โอ้ ตรงนี้มันไม่กินเลย
มาดูตอนเช้า
ตอนเช้าน่าจะมีลุ้นครับ แถวนี้ ไปต่อเลยครับ เลย ขี้กบ นี่ครับ เคยเห็นไหมครับ ขี้กบ ขี้กบนะครับ ครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้านะครับ ก็ได้มายามดูบั้งรันปลาไหลครับ มาดูกันว่ามันจะมีตัวให้เราไหมครับ เลอ สามม้อย
มีตัวครับ มีตัว
โอ้ครับ มีตัวครับ หลังแรก บั้งแรกก็เอาแล้วครับ
เอ้า หมานเป็นหลังแรกครับ
ชื่อไป
ตัวใหญ่ซะด้วย ไม่ออกเลยครับ
โอ้ ตัวใหญ่อยู่ ตันบังบ่ ไหนครับ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน่อย โอ้
มา
ใช้ได้เลยครับ ตัวแรก โอ้ ไซส์ใหญ่อยู่ครับนี่
ต้องแบบนี้สิ
ดูบั้งแรกก็หมานเลยครับ ไปดูบั้งต่อไปเลยครับ
ไม่มีตัว
ไม่ถูกครับ
ไว
เอาอีกแล้วครับ
ผ่านว่า ผ่านว่า
นี่ไง กุลุกกุ๊กกุ๊กอยู่
มีเด็ด ตัวนี้น่าจะกี่ตัวนี่
เห็นบ่
จับแงงไป
เอาละครับ มาลุ้นกันว่าจะมีกี่ตัว ลงไปแล้วครับ กี่ตัว โอ้ หนึ่งตัวครับ โอ้โห ไซส์บิ๊กเลยครับ
ตาย
คือตายวะ
ตาย
ตายก็ตายนะ เฮ้ย นี่ไง โอ้โห ก็ตกกระเต็นนี่ โอ้โห น่าจะไม่มี
ฮะ นี่ <laughs> มีตัวครับ มีตัว
เอ้า มีตัวเฉยครับ แต่คิดว่าจะไม่มีนะครับ
ไซส์เล็กครับ ไซส์มินิ ตัวน้อย
ไหนครับ กล้องจะส่องเข้าดู อ้าว อู้ ลงไปแล้วครับ
แต้มที่ 3 ครับ
อ๋อ วันนี้ใช้ได้อยู่วันนี้
มีตัวครับ มีตัว
สระนี้เหลืออีกสองบั้ง
โอ้ ตายแท้ ถูกซะด้วย โอ้ สองนะ เนอะ ผ่านมาสอง
โอ้ ถูกซะด้วยเพิ่นว่า เดี๋ยวกูเยิงมึงก่อน เสียง เดี๋ยว นั่นไงครับ โอ้โห สองตัวครับ
ลาวๆ เลยครับ
อัดกันแน่นเลย
ลาว
ลงไปแล้วครับ
สาม สี่โอ้โห
เฮ้ย
สามตัว
โอ้
โห เห็นตัวเอฟครับนี่ครับ โอ้โห
คือครับวันนี้ได้การขนาดเลย
เห็นตัวเอฟครับ โอ้โห
เหลืออีกหลัง หลังนึงบ่ เหลือบั้งสุดท้ายครับ นี่ เหมือนจะไม่ถูก
มีตัวครับ มีตัว
เอ้า มีตัวเฉยครับ โอ้โห เกินคาดครับวันนี้ เกินความคาดหมาย
ใส่เจ็ดหลัง ถูกหกหลังครับ มีตัวครับ
มันเป็นนำกูเซอร์บ่ หลังบางยานี่
น่า โอ้ย ก็ใช่
โอ้ โชว์ผลงานหน่อยครับ
หมานขนาดนี้เลย
โอ้โห
เดี๋ยวเขาดู
มีแต่ไซส์ใหญ่ครับ ไม่มีไซส์เล็กเลย
เอ้ย ถ้าเราไปเชื่อไก่อยู่เลย
ไปดูเบ็ดกบต่อครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะถูกไหมเบ็ดกบวันนี้ ตอนนี้มาดูเบ็ดกบนะครับ เห็นพรานบอกว่าเอาแล้วครับ มีการขยับครับ โอ้โห หลังเมื่อคืนครับ นั่นไง อุ้ย โดดอยู่ต่อมๆ เลย เอาแล้วครับ
โอ้ย ต่อมๆ เลย
แต้มแรกครับ
หมานเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ โอ้โห
โอ้ เกือบหลุดครับ เกือบหลุด
คิดว่ามันจะไม่ถูกนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนก็เอาสระนี้สระเดียวไปสี่ตัว สามตัว รอบเช้าก็เอาอีกเหมือนเดิม ใช้ได้แล้วครับ ปลาไหลประมาณ 2 โลครับ มีแต่ไซส์บิ๊กๆ ครับ เฮ้ย มีตัวครับ โอ้โห
แต่น่าจะตัวเล็ก
น่าจะใหญ่ครับ
น่าจะไซส์เล็ก
ไปเลย
ไม่ว่าเล็ก
กินเวขลาดลงครับ โอ้โห พูดผิดครับ ดูหลังนี้ครับ คือเบาว่อง
ไม่น่าจะมี
โอ้ ไม่มีตัวครับ
น่าจะสอง
มีตัวอีกแล้วครับ พรานตีบอกน่าจะสองครับ มาลุ้นกันครับ เอาละครับ พร้อมแล้ว หนึ่ง โอ้ สามตัวครับ โอ้โห เกินคาดอีกแล้ว วันนี้
ไม่หรือเปล่าวะ
บั้งสุดท้ายครับ มีตัวครับ เมือกไหลยาวๆ เลย ไซส์ใหญ่ครับ แต่ตายครับ
โดนเลย
ไอ้วันนี้มีแต่ไซส์ใหญ่
บิ๊กครับ
มันขนาดเลยครับ นี่ครับผลงาน 11 ตัว ตัวนี้ใหญ่มากครับ
ถ่ายสิ
ตอนนี้กำลังทำการล้างเมือกมันออกนะครับ ก็ใส่มันด้วยครับ มันจะได้ไม่คาว
ได้แล้วบ่
<laughs>
พอดี
ชูชู